โอ้โห ดราม่าอีกแล้วนะครับ FC ทุกท่าน หลังจากเพจดังได้ออกมาแฉว่าอดีตพี่สาวคนสนิทของหมอลำที่ออกมาแฉบักหล้าที่ปากเสีย พูดแซะผยบนะครับ โดยล่าสุดเพจชื่นชมผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ได้โพสต์ข้อความนะครับ โดยมีข้อความว่าพี่สาวคนสนิทออกมาแฉว่าละอ่อนมีเงินมา 300,000 บักสูบมีรถติดตัวมา มีสมบัติติดตัวมา ฮัลโหล บักสูบ ยืนด้วยลำแข้งของตนเองหรือยัง มึงหาได้ 200 ล้านยัง ที่มึงยืนมึงทำมาหากิน ก็ของละอ่อนอยู่ทำไว้ให้มึงผลาญ เจ้าหญิงรุ่นยาย เจ้าชายน้ำลายแตกฟองนะครับ FC ทุกท่าน สืบเนื่องมาจากอดีตพี่สาวคนสนิทของหมอลำนะครับ ที่เคยช่วยดูแลในเรื่องคดีความต่างๆ ให้กับหมอลำมาหลายปีนะครับ เคยอยู่ด้วยกันสนิทสนมกันมานานนะครับ แต่มาแตกคอกันภายหลังนะครับ ที่มีพระเอกลิเกเข้ามาแทรกแซงเกี่ยวกับเงินค่าพยานนะครับ FC ทุกท่าน โดยอดีตพี่สาวแฉว่า โดยบักหล้าพูดว่าผมมีรถติดตัวมา มีสมบัติติดตัวมา ไม่เหมือนมัน มีมาแค่ 300,000 แล้วมาเกาะอีชะนี ประมาณนี้นะครับ FC ทุกท่าน พี่สาวคนสนิทเขาพูดแบบนี้นะครับ โดยบักหล้าพูดแซะผยบนะครับ ว่ามีเงินมาแค่ 300,000 นะครับ FC